ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม MU นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก่อนที่ใครจะมา map 350 กันนะครับว่าตัวของ map 350 เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับพลังป้องกันเท่าไหร่นะครับพลังโจมตีเท่าไหร่นะครับเราถึงจะฟาร์มตัวของบอสได้นะครับตัวทองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับของผมเนี่ยพลังโจมตีนะครับจะอยู่ที่ประมาณ3,781 นะครับแล้วก็ป้องกันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,524 นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เราไม่มี buff อะไรเลยนะครับไม่มี buff ตัวของเอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีนะครับซึ่งเราจะเป็นตัวของ stat pure ๆของเราเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับซึ่งตัวของ map ในนี้นะครับก็จะมีมอนนะครับตั้งแต่เลเวล350 ขึ้นไปนะครับจนถึง 390 เลยนะครับ แล้วก็ตัวของบอสนะครับบอสเนี่ยนะครับจะมีตั้งแต่เลเวลนะครับ350นะครับจนไปถึงตัวของ 380 เลยนะครับนี่จะมีตัวของไททันสายฟ้านะครับผีไททันนะแล้วก็เป็นตัวของไททันไฟนะครับก็เลเวลสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 380 นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวของไททันสายฟ้าเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการไปตีให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าพลังป้องกันต้องประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเราถึงจะไหวนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ใส่เป็นอุปกรณ์นะครับชุด 9 นะครับรวมไปถึงตัวของโล่เนี่ยผมใส่เป็นโล่โจมตีนะครับผมนะแล้วก็ตัวของอาวุธเนี่ยจะเป็นอาวุธขั้น 9 นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าผมตีบอสเนี่ยนะครับเราจะไหวไหมนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ใส่ตัวของโล่ป้องกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับเพิ่ม speed ให้เนาะ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ไหวนะอันนี้คือจะเป็นตัวของบอสนะครับเลเวล 350 นะครับผมนะก็เรียกได้ว่ามีโอกาสตายได้นะครับอ่ะพลังป้องกันแค่ประมาณ 2,500 เองนะครับแต่ว่าเราก็สามารถรีดตัวของป้องกันได้นะครับโดยที่เราเนี่ยไปใส่ตัวของ rune นะครับจะเป็นตัวของ rune ป้องกันนะนี่เลยนะครับ เวลาที่เราสลับเนี่ยเราก็จะได้ป้องกันเพิ่มมาอีกเล็กน้อยนะครับมันก็อาจจะช่วยได้นะครับหรือก็คือ map นี้นะครับผมก็สรุปให้เลยนะครับว่าพลังป้องกันของเราเนี่ยขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 นะครับถึง 3,000 เลยนะครับถ้าเราอยากจะเล่นง่ายๆเล่นสบายนะครับผมแล้วก็ตัวของไอเทมอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับซึ่งผมก็ใช้เป็นปีก 2.5 เนาะมันก็อาจจะช่วยตัวของดูดซับ damage ที่ค่อนข้างดีนะครับก็เลยยืนได้แบบว่าสบายนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ใช้ปีก 2 อยู่เนี่ยนะครับอาจจะต้องรีดตัวของพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่มีตัวของนางฟ้าป้องกันใช่ไหมนะครับก็อาจจะลำบากนะครับเราอาจจะต้องทำพลังป้องกันเยอะกว่านั้นนะครับก็ขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 นะครับถึง 3,000 กว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นพลังป้องกันที่ผมแนะนำเพื่อนๆละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาที่ map ตัวของ 350 นะครับแล้วก็อยากจะล่าบอสได้สบายนะครับผมแล้วก็ตัวของโล่ป้องกันนะครับถ้าเราทำการสลับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เลยนะครับเวลาที่ผมสลับมาเป็นโล่สายป้องกันแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้ตัวของพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 3,291 หรือว่าประมาณ 3,300 เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับลองไปล่าตัวของบอส380 ให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมวิ่งไปก่อนเมื่อกี้วิ่งลงไปแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> มือไวไปหน่อยนะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้เราก็เลือดเต็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะไหวไหมนะครับเลือดลดไปเท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะไม่ลดเลยนะครับอันนี้เราก็จะเป็นตัวของโล่สายป้องกันใช่ไหมเราจะได้พลังป้องกันมาที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเค นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการปล่อย auto ไปเหมือนเดิมนะครับอ่ะใส่เป็นโล่ป้องกันนะครับรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่ม speed ไปเนาะนะครับ เอาละครับก็เป็นยังไงนะครับตอนนี้เราก็ได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นตัวของโล่เมื่อไหร่เนี่ยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ายืนสบายเลยนะครับจนตัวของบอส380เนี่ยตายได้เลยนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าแล้วแต่อาชีพนะครับบางอาชีพเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าไม่ได้มี buff อย่างเช่นตัวของลด damage ใช่ไหมนะครับอย่างตัวของหลอดเนี่ยมีเนาะก็จะได้จากม้านะครับนี่ เราจะได้จากมานะครับ damage ลดลง 20% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Wizard ก็จะมี barrier นะครับซึ่ง Wizard ก็จะล่าบอสได้ค่อนข้างง่ายเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวของอาชีพ Magic หรือว่าอาชีพเอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอลบูนะนะครับก็อาจจะลำบากสักหน่อยนะครับผมนะอาจจะโดนบอสตบตายได้แบบหลายทีนะครับหรือว่า Knight อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าของไม่ถึงก็อาจจะตายได้นะครับซึ่งพลังป้องกันของเราเนี่ยอาจจะต้องทำถึง 4,000 เลยก็ได้นะครับผมนะสำหรับตัวของ map 350นะครับถ้าใครที่ไม่ไหวนะครับแต่ว่าตัวของพลังป้องกันที่ผมแนะนำนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 นะครับถึง 3,000 นั่นเองนะครับอันนี้คือจะเป็นอาชีพDark Lord นะครับแล้วก็ Wizard ใช่ไหมนะครับเพราะว่า 2 อาชีพนี้มี buff นั่นเองนะครับถ้าอาชีพอื่นไม่ไหวก็ต้องไปขอเอลแสงนะครับผมให้เอลแสงเนี่ยเขาทำการ buff ให้เนาะนะครับก็จะมาล่าบอสตัวของ map นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่จะมาแบบ350นะครับ ก็จะได้เตรียมตัวกันถูกนะครับก่อนที่จะมาถึง map นี้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับน่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ได้นะครับก็น่าจะใกล้เลเวล400นะครับก็เดี๋ยวถ้าถึงเลเวล400 เมื่อไหร่นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับว่าเลเวล400เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องการล่าบอสในตัวของเซิร์ฟตัวเองนะครับแล้วก็ตัวของ monster ใช่ไหมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งลืมบอกไปนะครับว่าถ้าเป็นตัวของ monster เนี่ยนะครับมันก็ได้สบายอยู่แล้วนะครับถ้าเราสามารถล่าตัวของบอสได้นะครับ monster เนี่ยเราก็น่าจะยืนชนได้นะครับยืนฟาร์มได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ